ผักเบาๆนะ
ผักร่วงไปแล้ว
เดี๋ยวตกนะ
ไม่
แก
เค
รู้มันรู้มัน
มันรู้มัน เฮ้ย พวกแกว่าโครงงานของพวกเรามันจะ work ป่าวะ
work สิแกฉันว่าอาจารย์ต้องชอบแน่เลยเนาะ
ใช
เออใช่ฉันก็ว่าอาจารย์ต้องชอบอ่ะ
่
อะไรนะ
แกเป็นไรปะดาวเห็นเงียบๆไปคิดอะไรอยู่เนี่ย
ฉันกำลังคิดว่า ถ้าวันหนึ่งพวกเราจากที่นี่ไป จะมีใครมาสานต่อโครงงานของพวกเราหรือเปล่า ฉันกลัวว่า มันจะจบไปพร้อมๆกับพวกเราทุกคน
อืม อืม งั้นเอางี้ดีไหม เรามาสัญญาใจกันว่า
ฮะ
ทุกต้นเดือนกันยาวันเสาร์แรกเงี้ย เรามาที่นี่กันอีก
อืม
เรามากันทุกปีเลย มาสานต่อโครงการของพวกเราเอาไหม
เฮ้ย ดีเลยนะ เราจะได้ถือโอกาสมาเจอกันทุกปีด้วยไง จะได้ไม่ลืมกันเนาะ
เออ
จริงๆนะพวกแกสัญญาแล้วนะ
เออ
มาสัญญา
อ้าว
สัญญา
สัญญา
ใครกันนะ จะมาจำคำสัญญาลมๆแล้งๆเพ้อฝันในวัยเด็กได้ มันก็คงจะมีแต่เราสินะ ที่บ้าไปเอง
อะไรไม่รู้
อันนี้อะไร
อะไรไม่รู้
รู
กูไม่เอาอีกสิ
ลูก ลูกปู
ความทรงจำของฉันในอดีต มันช่างแตกต่างจากวันนี้เหลือเกิน ความสวยงามในอดีตมันช่างแตกต่างจากปัจจุบัน ความสุขที่ฉันเคยมี แต่วันนี้ฉันกลับมองไม่เห็นมัน ฉันอยากจะรู้จริงๆ จะเกิดอะไรขึ้นในอีกสิบปีข้างหน้า หากวันนี้พวกเรายังคงลืมเลือนมัน
ขยะเพียบเลยอ่ะ
ยังหรอก
หากฉันลืมเหมือนที่ทุกคนลืม จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ หากฉันไม่ทำ เหมือนอย่างที่ทุกคนไม่ทำ จะเกิดอะไรขึ้น มันคือสิ่งที่ฉันไม่อาจจินตนาการได้ ฉันโตมากับที่นี่ ทุกคนเองก็โตมากับที่นี่ ถ้าหากวันหนึ่งเราเสียมันไป ทุกคนจะนึกขึ้นได้ไหมนะ ว่าควรจะทำอะไรต่อไป เมื่อก่อน เราเคยมีความสุขกับการได้ลงมือทำ ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่เราก็รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร เรารู้ว่าเราทำไปเพื่อใคร แล้วเราก็รู้ว่าเราทำแล้วจะได้อะไรกลับคืนมา มันคือความเหนื่อยที่ทั้งสนุกแล้วก็มีความสุขที่สุด
เฮ้ยดาว ดาว ไอ้ดาว ไอ้ดาว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดาว ดาว ไอ้ดาวถึงแล้ว โหนอนอะไรเนี่ยอดหลับอดนอนที่ไหนมาเนี่ยแกไปเร็ว
อ้าวเฮ้ย
เอาอะไรเขาไปกันหมดแล้วเร็วป่ะ
เหรอ ไปก็ไป
ป่ะ
เฮ้ยสวยมากเลยอะ
เออว่า
เฮ้ย
ไปอยู่เนี่ย เฮ้ยเดียเนี่ยไม่ได้ปั่นไป
เฮ้ยดาวเร็วดิเพื่อนๆรอด้วย
เฮ้ยรอด้วยดิ เฮ้ยรอด้วยดิ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม
ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหน
ล้นหัวใจ
แต่อย่างน้อย ลึกๆในหัวใจของทุกคน ก็ยังคงไม่ลืมคำสัญญาระหว่างเรา สัญญา ที่เราจะร่วมกันอนุรักษ์สถานที่ ซึ่งเป็นที่แห่งความทรงจำของพวกเรา ให้ยังคงสวยงามแบบนี้ ตลอดไป
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ค่ะสำหรับหนังสั้นเรื่องความคิดก็จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้ดาวและเพื่อนๆทุกคนก็จะขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมปลูกป่าชายเลนกันค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มจาก location นี้เลยนะคะ ซึ่งเป็น location หลักในการถ่ายทำของพวกเราค่ะ นั่นคือศูนย์การศึกษาและอนุรักษ์ป่าชายเลนบางขุนเทียนค่ะ โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วจากที่ทุกๆคนเห็นนะคะบรรยากาศที่นี่จะสวยสดงดงามมากค่ะ ถ้าคุณได้มาสัมผัสนะคะ บรรยากาศนี้รับรองค่ะ คุณจะอยากให้ที่เนี่ยอยู่กับคุณไปนานๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาช่วยกันปลูกป่าชายเลนนะคะ เพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะ รวมทั้งอากาศที่บริสุทธิ์ ให้อยู่กับพวกเราไปนานๆค่ะ
ที่สำคัญนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพของพวกเราอีกด้วย
มากันเยอะๆนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
เพื่อธรรมชาติที่สวยงามของพวกเราเย้
เพื่อธรรมชาติที่สวยงามของพวกเรา เย้
ได้แต่ ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้